สบายดีมื่อนี้มาสานกระต้องตักป่าหรือว่าที่ตักป่าสานเบ็ดกับสวิงเนาะแต่ว่าเป็นตะนั่งเป็นตะนั่งตะค่้ตักป่าหรือว่าเป็นกระต้องตักป่าก็าว่าได้อยู่เถียงให้เทียงนาเด้อมื่อนี้มาสานอยู่เถียงนาพี่ละเริืมแรกเขาก็มามัดตัวนี้ มัดให้แน่นเพื่อบ่ให้มัดรุดออกเริ่มสานเลยเริ่มแรกเขาเอาเส้นเสือกลอดมาในนี้เอาไม้กีมตักแบบนี้แล้วดึงคืนน้อยนึ่งเขาดึงคืนน้อยนึงเป็นบ่วงแล้วเขาก็เอาไม้กีมสอดข้อมายแบบนี้อีกหมายเขาว่าสดสองสองเทือ่ แล้วเขาก็มาเอาเทือที่นึงนี้จับมาดึงไว้แล้วเอาโปมือเขาบีบไว้บีบไว้ให้แน่นแบบนี้แล้วเขาก็มาดึงเชือกตัวนี้ดึงเส้นสานนี้เอาเข้ามาแบบนี้ถือว่าได้หอบนึงได้ตาหนึ่งแล้วสานต่อไปเฮ็ดคือเก่าพี่นนอะเอาไม่จีมขึ้นมาตักเอาแบบนี้ แล้วเขาก็มาดึงคืนดึงคืนให้มันเป็นบ่วงหน้อยนึงแล้วเาก็เอาส้นไม่จีมสอดเขาแบบนี้แล้วค่อยดึงแต่เขาก็มาจัดแปงแล้วก็ดึงอีกบาานึงได้สองตาแล้วตาต่อไปเขาก็สานเอาเส้นสานลอดมาแบบนี้แล้วเขาก็เอาไม่จีมตักเอาแบบนี้สอดคืน ดึงพอประมาณแล้วเขาก็กลับมาดึงตัวเริ่มต้นนี่กลับมาดึงตัวส่วนนี้แล้วเขาก็เอาไม้จีมสา,ขานข้าแบบนี้แล้วเขาก็จัดแปงจัดแปงบีไว้แบบนี้แล้วเขาก็ดึงดึงยักแบบน,นี้สานตาต่อไปเอาไม้จีมสอดขอแบบน,นี้แล้วดึง หลังจากนี้เขาก็มาดึงคืนดึงคืนเ็ดให้มันเป็นบ่วงน้อยๆแบบนี้แล้วก็เอาไม้จีมตักเข้าแบบนี้แล้วก็ดึงอีกจัดแต่งคักแน่เพื่อให้ตามันเสมอกันให้เส้นเสื้อกหัดกับไม้ป่านนั้นพอดีแล้วค่อยดึงหยักเข้าแบบนี้ สารตาต่อไปก็เฮ็ดคือเก้าสอดเขาแบบนี้แล้วก็ดึงคืนให้มันเป็นบ่วงน่อยนึงแล้วก็สอดเขาแบบนี้จัดแปลงข้างแน่แล้วก็ดึงแบบนี้สารมาประมาณนี้แล้ว ไกลจะพอแล้วเหาสารตื่มอีกจัตตาสารตื่มอีกจัตตาหนึ่งก็พอเฮามาจัดแปลงจัดแปลงให้มันเรียบร้อยดึงให้มันแน่นดึงให้มันแน่นเขาแบบนี้ าแล้วเขามานับเบึงมันี่สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดเศาศสองสาถือว่าพอแล้วเพราะว่าเขาจอดกันตัวนี้กับตัวนี้จอดกันมันจะเป็นตาหนึ่งเป็นเป็นสาวสี่ตาเขาก็ออกมาแก่ขอนี้ดึงเบิงงแก่ขอนี้ ມາດຶງເບິ່ງພີ່ນ້ອງດຶງໂຕນີมามา ดึงเข้าให้มันได้บวงน้อยๆดึงเข้าสุดแล้วจะได้ประมาณนี้พี่น้องแล้เขาก็ขอดส่นนี้ไว้ขอดส่วนเสือกสองเส้นนี้ไว้อันนี้เอาไว้ผูกสาร่อไปและสองส่วนนี้ สองเส้นน be ี้ทั้งรูปนี้สองเส้นทั้งรูปจะได้เป็นเส้นโต้กันแล้วเอามาเอาสองเส้นนี้มาโต้กันโต้กันเป็นตาที่ซาวซี่โต้กันแบบนี้เอาส่วนหนึ่งสอดเข้าไปแบบนี้สอดเข้าไปแบบนี้แล้วเอาจับสองเส้นนั้นไว้เอามาแทกเบื้องตามันนี่พอดีกัน้ะบอ ตาของมันนี่น้อยใหญ่สํากันแล้วบ่แล้วเฮาก็จอดกันเลยวิธีการจอดเฮาก็จับสองเส้นนั้นไว้แล้วเขาก็เอาเส้นนี้คล้องขึ้นมาแล้วมาสอดอ้อมสองเส้นที่เฮาจับไว้นั้นแล้วก็มาดึงส่วนนี้แล้วมาสอดอีกเทือที่สองเป็นสอดเข้าวางกลางสองเส้นนั้น เฮาเฮาสอดเอาเส้นเดียวเขาวางกลางสองเส้นหั่นถือว่าเป็นการสอดเอาเส้นเดียวแล้วเฮาก็ดึงครั้งที่หนึ่งสอดเอาสองเส้นครั้งที่สองสอดเอาเส้นเดียวแล้วเฮากดึงแบบนี้เป็นการต้อจดกันแล้วเขาก็เริ่มสานไปเลยเอาเส้นสานคล้องเอาไม้ป่านแล้วก็เอาส้นกีม งัดขึ้นมาดึงหมาแบบนี้ดึงพอประมาณแล้วก็มาดึงคืนเหตุให้เป็นบ่วงหน่อยนึงแล้วเขาก็สอดเขาแบบนี้สานคือกันก็เขาสานเริ่มแรกเขาสานเริ่มแรกมือตะกี Air ้นี้สานตอนนี้ก็สานคือกันเพราะว่าเขาอย่างบบไดไซจีมรอดรอดตาเนาะเขาบบได้ไซไม่จีมรออตาเขาต้องได้สอดเขาแบบนี้สอดคีนขึ้นมาแบบนี้ ดึงลงมาหน่อยหนึ่งแล้วเขาก็มาดึงคืนดึงคืนให้มันเป็นบ่วงแล้วเขาก็สอดไม้จีมเข้ามาแบบนี้แล้วก็มาจัดแปงดึงบาดท,ที่หนึ่งแล้วก็ดึงบาดท,ที่สองแบบนี้แล้วก็เ,เสือส้อสันคลองไม้ปานลงไปแบบนี้ไปหาบ่วงนั่นแล้วเขาก็เอาส้นไม้จีมตักเอาคินขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ดึงคืน ดึงคืนให้มันเป็นบ่วงน่อยนึงเป็นบ่วงน่อยนึงแล้วก็เอาไม้จีมตักเอาแบบนี้มาแล้วเขาก็แปลงดึงเข้าให้มันพอดีก็ไม่ปานแล้วเขาก็มายักไว้มันก็จะอยู่ต่อไปก็เฮ็ดคือเก้าเอาส้นไม้จีมตักเอาแบบนี้ดึงน้อยนึงแล้วเขาก็มาดึงคืน ดึงคืนให้มันเป็นบวงหน่อยนึงแล้วเขาก็ตักเอาแบบนี้สอดลงมาดึงแล้วเขาก็มาจัดแปงจัดแปงหัวโป้มือบีไว้แบบนี้แต่เขาก็เส้นเสื้อมาพาดทางหลังไม้ปานนี้แล้วก็คลองขึ้นไปทางถึงคล้อ,องขึ้นไปทางฟางนั้นไปหาตาที่จะสารแล้วก็เอาไม้จีมสอดเอาตามตานี้แล้วก็มาดึง ดึงใล้เป็นบ่วงสอดอีกเทือที่2ก็มาจับแบบนี้แล้วกดดึงแล<อ>้วก็ถือว่าได้ฮอบแล้วฮอบแล้วฮอก็มาต่อกันอยู่นี้ต่อตาอยู่นี้นการต่อเห็ดคือเก้าที่เหาต่อเมื่อกี้นี้เอามานี้ ลึกตาตัวนี้ลงมามันท่ากันในประมาณนี้เนาะเราก็เอาตาตัวนี้คองมานี้สอดออกมานี้แล้วเราก็มาสอดเอานี้ตานึงนี้ จะได้ประมาณนี้เราก็สานต่อไปอาโอเคว่าจะจะสมมุติว่าสานนี้เขาสานธรรมดาก็ได้นี่เพราะว่าจีมรลอดได้แล้วนี่สานตาธรรมดาเนาะเขาก็สานแบบเขาสอดขึ้น,นเนาะเขามาแบบนี้สอดขึ้นในนี้ เดขึ <me. S 2> <tr> ้นแบบนี้อยากแบบนี้เลยถือว่าตานี้เฮานี่เขาบาตานี้เนาะตานี้บม่ได้โอเคตานี้เขาต้องได้โอเค สมมติว่าเฮาเคเนาะเขนหักส okay, ันรถตาเขนไปได้ฮากสันแบบนี้แบบเก่าที่หฮาสันแบบเก่าที่สันิ่มต้นสันแบบนี้ขึ้นมาแบบนี้ขอ้มานี้แล้วเขาก็ดึงคืน ดึงคืนแล้วเขาก็เอามานีบนี่ลักษณะนี้ <c oughs> ขาก็สานมานี้ <c oughs> นเขาจะได้ตาเขยอย่างนี้อันนี้เป็นตาเขยนะเนาะเขาจะได้ตาเขยแบบนี้ วันนี้เอาสั่นตาธรรมดาตาธรรมดาเอาก็สั่นแบบนี้สดขึ้นมานี้วันนี้เลยนี่นี่ตาธรรมดาก็แบบนี้วันนี้เหามาสานตัวนี้อีก ธรรมดาสันอยอันนี้อันนี้เขาสันตาธรรมดาสันอยู่นี้เนาะเอาแบบนี้นมาแบบน,นี้เราตัวนี้มาคล้องตัวนี้นนสันตาธรรมดามือตัวนี้เขาก็ได้ ยิกแบบนี้สักแล้วมันให้มันเข้าออก,กันดีแบบนี่แล้วโปกมือ,นอีนเขาก็มาเน้นตัวนี้ดึงยักลงมานี่อันนี้มันสันธรรมดาอีกบบทหนึ่งสันธรรมดาแบบนี้เนะาะทักวันนี้ อามาตานี้แต่ว่าเอาเสื้อตัวนี้มาคล้องมานี้ล้องมานี้ก็ดึงดึงขึ้นดึงขึ้นมือตัวน,นี้เขาก็ดึงแบบนี้ได้ได้ที่แล้วเขาก็มา โอแม่มือเขาก็มาบีบตัวนี้ไว้แล้วเขาก็ยักลงนี่ตอน,นนี้ตาอเอาเขตาอเอาเขเขาสานรดนี่มันยากเนาะเขาก็สานแบบแบบเก่าไปผ่านมาตัวนี้นเนาะเอาตัวนี้ขึ้นมาแบบนี้แล้วเขาก็าไม่กิมมาตักเอาอยู่นี้ ตักอ,อยู่นี้แล้วเาก็มาดึงตัวนี้คืนให้มันเป็นบวงออกมาแบบนี้เนาะดึงตัวนี้คืนมาแบบนี้แล้วเขาก็มาตักเอาตัวนี้เขาก็มาดึงเทือละเส้็จดึงตัวนี้ให้มันได้ตาแบบนี้แล้วเขาก็อปปมมือนิบไปเขาก็มาดึงตัวนี้ลงมา จะได้ตาเขอยู่นี่เนาะอันนี้เป็นตาเขอันนี้เป็นตาธรรมดาตัวนี้เป็นตาเขยงนี่ตัวนี้เป็นตาเขนี่เป็นตาเขนี่ตาธรรมดาตัวนี้ตาเขะแล้วเขาก็สานต่อไป สันธรรมดาก่อนเนะาะสันธรรมดาแบบนี้ถวัดขึ้นมาแบบนี้นี่บัดหนึ่งบัดสองสารธรรมดาอีกมานี้อาขึ้นมาแบบนี้สานธรรมดา ได้หอบแล้วเฮาโกโตจอดใส่กันอันนี้เฮาก็สานต่อไปถือว่าสารธรรมดาบมได้อเอาเขสารธรรมดาแบบนี้สอดขึ้นมาในนี้ อันนี้สันตาเขสันตาเขนี่เขาก็ได้ตักเอาเพราะว่ากีมลอดบ่ดได้ไม่กีมลอดบ่ได้เขาต้องได้ตักเอาแบบนี้ทำแบบนี้แล้วเขาก็มาดึงคืนตัวนี้ออกมาให้มันเป็นลักษณะนี้ลักษณะนี้เขาก็มาสอดเขานี้ ต้องได้คอยจัดเข้ามาให้มันตานี่มันพอดีกับไม้ปานนี้ไอ้นี่แล้วเขาจะคอยมาดึงดึงแบบนี้สานตาเขะ้แบบนี่อแบบนี้สานตาธรรมดาเขาก็ง่ายมาแบบนี้ าธรรมดานี่ตาเข็ตาเข็มตรงเอามาในนี้เนี่ยี่ตาเขาบแบบนี้ตาเข็แล้วก็ดึงคืนดึงคืนนี่เป็นลักษณะเป็นอย่างนี้แล้วเราก็เอานี่มาตักเอานี้ อินสันตาเคสันตาเคกระยางหน่อยนึงธรรมดานี่สันตาธรรมดาสันตันาตาธรทรมดานี่ง่ายเอาแบบนี้นามาแบบนี้ ตาธรรมดาอันนี้เม็ตาโอเคตัวนี้เม็ตาเขตัวนี้เนาะบามาหนึ่งสองสามสี่ตัวนี้ตาเขอันนี้ตาเขตัวนี้ตาเขตัวนี้ตาเข นี้กระตาเขโอเคโอเคมานี่ฮอบโอเคหมายความว่าบาหนึ่งตาแล้วได้โอเคตาเขมันจะซึ่งกันลงมาติดถึงลงลุ่มตาเขมันจะซึ่งกันลงมาเป็นแถวไข่เสาไข่เสามันแถวไป่แถวมันเนาะนี่เขาซิวต่อสาร ສານທຳມະດາສານທຳມະດ ตาเคบนนี้ตาเอเค,คือเขาสานตาเดียวนี่สองเทือตักเขานี่เ,เข้ามานี่อีกตาเคแล้วบนนี้แล้วเขาก็สานไปปกติ เฮานับลงทางตั้งบาตาหนึ่งแล้วเอาแขเอาหกเท้อแตวเฮาก็ยุดเอาแขต้องดึงแหงเด้มจึงนี้ยักมันยักบนแน่นถ้าเฮาดึงค่อยต้องได้ใส่แหงหลังจากเขายุดเอาแขแล้วเฮาก็สานลงมาอีกประมาณสองหนึ่ง รวมความยาวทั้งหมดประมาณสองซอกกับคืบหนึ่งเฮาได้เล็กเส้นมาคุดเป็นวงมุลเห็ดวงทางปากของมันปากบนก็ต้องตักป่าหรือว่าที่ตักป่าแล้วเขาก็มาสอดตะนั่งเข้าเล็กเส้นนั้นสอดเข้าทีละตาละตาบ่ให้บาตา สอดเข้าทุกตาเลยสอดเหรียญเหรียญเข้าไปแบบน,นี้ในเมื่อสอดได้ฝากนึงแล้วเขาก็ปีนด้านมาสอดอีกฝากนึงแต่ละด้านสอดเข้าหากันให้เป็นอมอมโจดกันออมโจดกันเป็นวงมุล พยายามสอดเข้าเทือลตาแบบนี้ที่ตักป่านี้ใส่ตักป่าใหญ่เวลาป่าใหญ่ถึกเบ็ดถึกมองตัวสโล4โล5้าโล10โลก็ใส่ได้นี่เขาก็สอดอมอ,อ,อ,ดอมหอบแล้วพี่น้องสอดออมหอบแล้วเขาก็มัดไว้ บ่ให้มันไหลคืนหาแนวมามัดไว้มัดไว้บนหัาโจทย์กันนี้เพราะว่ามันเป็นวงมนบนโจทย์นี้เอาหาเสื้อมามัดสายยางมามัดไว้แน่นๆหลังจากเหามัดไว้บ่อนหนึง่งสองบอนให้มันแน่นดีแล้ว เฮายังจะต้องได้เอาไม้หาไม้มามัดดามใส่อ right ีกบ่นดามจับมันนี้เพื่อเพิ่มความแข็งแรงเวลาเฮาใส่งานและขอเว้าคืนอีกว่าการสานก็ต้องตักป่าหรือว่าสานที่ตักป่านี้คือกันกับเฮาสานสวิงแต่ว่าสานสวิงเฮาได้เอาแขหกแขและเฮาสาน สิบสองตาสารสิบสองตาเริ่มแรกแล้วเฮาก็เอาเขหกเขแต่ว่าสารที่ตักป่านี้เฮาสารเริ่มแรกเฮาเอาเสาสี่ตาและเฮาเอาเข1สิบสองเขนับลงมาบาตาหนึ่งเอาเขส่วนสารสวิงนั้นเฮาเอาเส้นไดไนลอนเส้นน้อยๆมาสารเป็นตาที่ที่เอาลงมาเรียน เลียนตาเอาเขลงมาแต่ว่าเขาได้เอาหกเขจาดเริ่มแรกเอาสิบสองตาและเอาหกเขแเขเเลียนกันลงมาเลยอันนี้แมนสาสรสวิงแต่ว่าผู้ใดศารสวิงเป็นก็สารที่ตักป่านี่เป็นผู้ใดศารที่ตักป่านี่เป็นก็สารสวิงเป็นคือกันพี่นอ้องอันนี้สําเร็จแล้วที่ตักปา่าพี่นอ้อง